ไฟกำลังจะมีสมาชิกใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FIGHTERYYY นะคะ ไฟหายไปสักพักเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะคิดถึงไฟหรือเปล่า
ที่ไฟหายไปเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดค่ะ แล้วก็ไฟเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องโยกย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านสักพักหนึ่งนะคะมันเลยทำให้ช่วงนี้ไฟไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเลย อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ
และวันนี้นะคะไฟมีเรื่องจะมาบอกทุกคนค่ะ ว่าไฟได้รับสมาชิกใหม่นะคะ เข้ามาอยู่ในบ้านของไฟนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูของเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ของเรานะคะ เอานี่นะสรุป
เออ
อาหารเม็ดรอยัลคานินอันนี้
เออเออเลือกไปเถอะแม่ไม่รู้จักหรอก
ไข่กระดาษที่ให้กินนะคะให้ไปกล่องเดียวก่อน
อันนี้ต้องให้ยังไงอ่ะก็เทใส่
เทเลยค่ะน้องเขาน่าจะกินที่ถ้วยได้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็อาหารเปียกเอาติดไปละสองซองพอ
น้องจะกินอะไรอ่ะ
อย่างละซองเดี๋ยวจะรู้ว่าเขาชอบอะไร
เอากาแฟแล้วกันนะ Power Cat
อืมเอาไป
สบายตัวเลยค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะกับการจ่ายเงิน 1,800 บาท
<laughs>
ฉะนั้นวันนี้จะเป็นคลิปแนะนำตัวให้กับน้องมันนี่ค่ะ เริ่มจากไฟเนี่ยไปได้มันนี่มาเขา จะเอาน้องแมวไปปล่อยที่วัดแล้ว เลยทำให้ไฟ กับแม่เนี่ยไปรับน้องมันนี่มาเลี้ยงค่ะ จะไปรับน้องกันแล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นมาก วันนี้จะเป็นวันที่เราได้เจอสมาชิกใหม่ของเราแล้ว อันนี้ก็จะเป็นของที่เตรียมไปนะคะ เป็นตะกร้าอย่างนี้ ก็มีผ้าเน่าให้น้อง แล้วก็มีเบาะรองให้น้องครับ แล้วพอเอามันนี่มาเลี้ยงเนี่ย ก็ค้นพบว่าน้องมี ไรเยอะมากไรที่หูก็ว่าอยู่ว่าทำไมอ่ะน้องเขาแบบคันหูตลอดเวลาเราสังเกตหลายรอบแล้วมันคันหูอยู่นั่นแหละ ก็เลยพาไปตรวจตอนแรกเราจะไม่ไปตรวจแล้วเพราะว่าหลายคนบอกว่ายังไม่ถึง3 เดือนอย่าเพิ่งเอาไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเอาไปฉีดสรุปแล้วก็คืออีก2 อาทิตย์ต้องมาฉีดยา ฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้ค่าเสียหายโดนไปนะคะ550 บาทนะคะพี่สาวและอีแม่นั้น วันนี้วันอะไรนะแม่
วันจ่าย
วันนี้วันจ่าย ดูก็คือไปซื้อ
วันนี้ได้ทำบุญ
มันนี่ค่ะไหนโชว์ตัวซิ
วันทำบุญทำบุญล
มันนี่ค่ะ ดู โอ้
โชคดีของมันนี่แล้วเนาะ
สันนิษฐานว่าเจ้าของเก่าคนที่เลี้ยงคนเก่าอ่ะน้องน่าจะเลี้ยงหลายตัว ห้าม จับมันนี่ไป2 ชั่วโมงแล้วก็ ห้ามให้อาบน้ำไปอีก2 วันซึ่งมันนี่อาบน้ำไม่ได้นะคะเพราะว่ามันนี่อายุแค่เดือนครึ่งเองอีก2 อาทิตย์มันนี่ก็จะ2 เดือนแล้วแล้วก็จะโดนฉีดยาหลังจากนั้นมันนี่ก็จะกลัวการไปหาหมออีกเลย ที่ตั้งชื่อว่ามันนี่เนี่ยก็เพราะว่าตอนแรกเนี่ยไฟให้น้องชื่อว่านาราค่ะเป็นสิงโตตัวเมียในเรื่องของ The Lion King สุดท้ายแล้วนะคะมีคนบอกว่าแบบมันยากต่อการจำชื่อของน้องก็เลยให้ลงสระอีมี่ลี่อะไรแบบเนี้ยเห็นน้องมีตัว M อยู่ตรงหน้าผากก็เลยตั้งชื่อว่าเอมมี่เอมมี่ก็เรียกยากอีกแม่ก็เลยบอกว่าให้มันเรียกเงินเรียกทองให้เราแล้วกันนะก็เลยตั้งชื่อว่ามันนี่ค่ะมันนี่ที่แปลว่าเงินค่ะตรงตัวเลยตอนนี้ไฟรับมันนี่เข้ามาอยู่ในครอบครัวได้1 อาทิตย์แล้วค่ะ 6 โมงเช้าโอ้ย เล่นแต่เช้าเลยลูก ทุกคนดู ดีด ดูมัน แรงไม่หมดจริงๆ ตอนแรกๆเนี่ยน้องอ่ะค่อนข้างกลัวที่นี่มากๆเลยพอปล่อยน้องลงเนี่ยน้องก็จะสำรวจทั่วห้องไปหมดเลยค่ะแล้วก็ไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินน้ำแต่ผ่านไปสักพักเนี่ยแม่เอาไม้ของเล่นอันเนี้ยไปกระทุ้ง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 แบบนี้ตรงชามข้าวของมันมันก็เลยแบบเฮ้ยมันคืออะไรแล้วนางก็แบบเอาหน้าจุ่มเข้าไปแล้วก็แบบเอ้ยกินได้นี่นาแล้วนางก็กิน หนูงงไปหมดแล้ว
เออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะอยู่ไหมเนี่ยบ้านหลังใหม่เนี่ยเอาออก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 แล้วออกแล้วฉันยังไม่คุ้นชิน ฉันไม่อยู่แล้วฉันถอยออกแล้วมันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไร
เอ้ยเอ้ยสนใจแล้วเว้ยเห็นอย่างนี้สนใจแล้วเว้ย บ้านหนูนั่นแหละมันนี่ เออใช่ของหนู ทุกคนเชื่อไหมไม่เกิน1 วันเท่านั้นอะพอเอามันนี่มาปุ๊บใช่ไหมตอนกลางคืนอะมันนี่มันก็ถ่ายแล้วจากนั้นอะก็ชินเลย First time to อาหารเปียก love มาก love ที่สุดมูมามที่สุด นี่คือของเล่นนะดู
ไม่สนใจฉันจะนอน ฉันง่วงนอนแล้วอย่ามายุ่งกับฉัน ไม่ละ
มี คนอยากกินอยู่ตรงนั้น
บ๊ายบายหน่อยสิ
น่า นฉันทำได้ มันนี่ อะไร เอาละเช้ามาก็เรียกหากูละ ดู ดู
ไปจับมันหน่อยเนี่ยอันนี้เก็บละ
เป็นไงล่ะเจ็บเลยไงล่ะยังจะเล่นอีกไหมมันนี่เป็นแมวที่หลับแบบปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นอ่ะ
ดูสิหลับสนิทอะไรจะขนาดนี้
ดูสิ ไม่ตื่นเลยอ่ะ
หลับสนิทอะไรจะขนาดนี้มีรังดีๆก็ไม่นอน
มีกรงดีๆก็ไม่นอนเข้าไปในกรง ดู
ใช่เพราะมัน
ไปอ้อนแม่แล้วดูไปอ้อนแม่แล้วโอ้ ขยับไปไหนไม่ได้แล้วเธอนี่มันนี่
มาให้มันอยู่ มันนี่บอกว่าขอหลับสักงีบได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวคืนนี้ไม่นอน
โอ้โห พี่ไฟหนูเล่นจนเหนื่อยแล้ว
มันนอนในบ้านแล้ว
เหตุผลที่ไฟเริ่มเลี้ยงแมวค่ะทุกคน มันเริ่มมาจากไฟช่วงนี้เจอสถานการณ์โควิดทำให้ตอนนี้ไฟแบบตกงานเนาะ มันก็เลยทำให้ไฟเกิดความเครียด สภาวะซึมเศร้าของไฟเนี่ยปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง ก็ไฟรู้สึกเหมือนไฟไม่มีคุณค่าเลย เป็นคนไม่ประสบความสำเร็จ รู้สึกแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตดี ทีนี้ไปพบแพทย์ แพทย์เขาก็เลยบอกว่า
มีวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าสัตว์บำบัดค่ะ Pet Therapy มันเป็นการมีสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งเพื่อบำบัดจิตใจของเรา ไฟก็เลยลองคุยเรื่องนี้กับแม่ดูว่าถ้าเป็นไปได้ไฟอยากมีสัตว์สักตัวอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยบำบัดจิตใจของไฟอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนซึ่งมันได้ผลจริงๆนะ ตั้งแต่ไฟมีมันนี่อะไฟเริ่มเปลี่ยนจากการคิดมากคิดเยอะๆอะมาเป็นคิดเรื่องของมันแทนว่าแบบ
เอ้ยวันนี้มันจะกินอะไรนะวันนี้มันจะมีเพื่อนเล่นไหมกินข้าวหรือยังมันนอนอิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าไม่ต้องคิดเรื่องอื่นแล้วคิดแต่เรื่องมันก็พอแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันค่อยๆบำบัดตัวเองมากขึ้นมันเยียวยาหัวใจของเรามากขึ้นถ้าแบบใครมีโอกาสละกันใครมีโอกาสใครพร้อมเพราะว่าต้องพูดว่าใครพร้อมด้วยนะเพราะว่าแบบเราเอาชีวิตเขามาหนึ่งชีวิตเนาะแบบเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดอะ ก็คือถ้าใครมีโอกาสสถานที่พร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วก็รู้สึกว่ายังเจอภาวะนี้รู้สึกว่าคนที่เจอภาวะนี้แบบมันไม่หายไปสักทีอะก็แนะนำให้ลองเลี้ยงสัตว์สักตัวค่ะมันอาจจะช่วยทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นมากๆอันนี้พูดจริงๆไฟตั้งแต่มีมันนี่มาไฟมีความสุขขึ้นมากๆ ถ้าใครอยากติดตามน้องมันนี่นะคะไฟจะพยายามอัพคลิปน้องมันนี่ให้ดูบ่อยๆนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปเวลาไฟลงคลิปใหม่ๆนะคะแล้ววันนี้ไฟกับมันนี่ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ